สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดอั่งเปาผ่านแอปพลิเคชัน Go Daily แล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการสร้างรายได้ผ่านแอปที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเราก็มาแจกโค้ดอั่งเปานะครับของแอป Go Daily เนาะประจำวันที่ 9 นะครับเดือนธันวาคมไม่ใช่เดือนกรกฎาคม 2566 ด้วยกันนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วมีการแจกโค้ดอั่งเปาและมีการตอบรับอย่างดีก็มีคนได้เข้ามารับอั่งเปาเยอะมากทุกคนเนาะฉะนั้นก็นะ สัปดาห์นี้นะทางแอปก็เลยนะเห็นนะในส่วนของคนที่ดูคลิปแล้วก็คนรับอั่งเปาเยอะก็เลยมาจัดกิจกรรมต่อไปนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราไปดาวน์โหลดแอป Go Daily นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า True Money Wallet ก่อนเพราะว่าเราจะถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแอป Go Daily สามารถถอนได้แค่ True Money Wallet นะเป็นเงินสดนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็มาเปิดแอปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอป Go Daily นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับแล้วก็ดูวิดีโอและก็ทำภารกิจนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่ให้ไปที่หน้าดาวน์โหลดก็คือหน้าไม่ใช่หน้าดาวน์โหลดทุกคนหน้าบัญชีเพื่อที่เราจะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับเราก็กดเข้าสู่ระบบนะมันจะมีปุ่มให้เราเข้าสู่ระบบนะครับจากนั้นก็เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับให้เราไปที่คำว่าโค้ดอั่งเปาเลยนะ แล้วก็ให้เรานะครับทำการกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะครับ การใส่โค้ดอั่งเปานี้มีเงินในอั่งเปาแล้วก็มีเหรียญในอั่งเปาเนาะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นคนที่ได้รับเป็นเหรียญนะครับ300เหรียญ300เหรียญเนาะก็คือเขาพลาดในการได้รับเงินบาทนั่นเองนะครับ และสำหรับคนที่รับเหรียญนั้นก็ต้องสะสมเหรียญต่อไปเนาะสะสมที่หน้านี้ทุกคนเนาะก็จะถูกรวมหน้านี้นะครับสะสมแล้วก็ถอนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่200 บาทนะครับนี่ทุกคนเนาะ200 บาทใช้เหรียญอยู่ที่20 ล้านเหรียญด้วยกันเนาะซึ่งนะครับเขาต้องสะสมต่อไปนะแล้วก็ สามารถที่จะนำเหรียญที่เราได้รับจากอั่งเปานั้นมาสะสมรวมกับเหรียญที่เราเช็คอินเหรียญที่เราทำภารกิจได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับคนที่ได้รับเป็นเงิน สำหรับคนที่รับเงินเป็นเงินนั้นไม่ว่าจะเป็น1 บาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาทก็ว่าไปเนาะสามารถถอนเงินได้เลยเนาะและถ้าใครได้ถอนเงินเลยแล้วก็ได้รับเงินเลยนั้นก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าได้ถอนแล้วเงินเข้ามาจริงๆนะครับโอเค ก็สำหรับโค้ดอั่งเปาในส่วนของวิดีโอนี้นะครับก็ เป็นคำว่า เป็นภาษาอังกฤษนะตัวพิมพ์เล็กนะตัว N ก่อนนะครับนำหน้าก่อนเลยแล้วก็ตัว C นะครับ โอเคแล้วก็ A นะครับ แล้วก็ G นะครับ แล้วก็ O นะครับผมนะ มีอีกหรือเปล่ามีอีกทุกคนก็คือตัว G อีกครั้งหนึ่งและ O นะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่าแลกรับนะครับ นี่ทุกคนเนาะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้เนาะก็ระหว่างที่มันโหลดมานะครับ ดูเหมือนว่ามันน่าจะบั๊กแต่ไม่ก็มันน่าจะโหลดช้าอยู่นะในส่วนนี้เนาะเหมือนกับแอปแท็บคอยเมื่อวานก่อนนะก็เหมือนกันเลยคือเราก็โหลดมาแล้วก็ใส่โค้ดอั่งเปานะครับ แล้วก็สุดท้ายคืออะไรสุดท้ายคือมันก็ช้านับอันนี้ทุกคนทำมาแล้วเนาะได้มาอยู่ที่ 25 บาทนะครับ ของเพื่อนๆล่ะได้รับเท่าไหร่กี่บาทหรือได้รับเป็นเหรียญกี่เหรียญนะครับ200 เหรียญในนี้หรือ 300 เหรียญนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ และสำหรับคนที่รับเงินก็มาถอนเงินกันเลยนะครับ กดถอนเงินตอนนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะมันช้าหน่อยเนาะอันนี้นะครับก็ต้องเข้าใจทางแอปด้วยเนาะอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนเล่นเยอะก็เป็นไปได้ตรงนี้นะครับผมนะถ้าเป็นช้าแบบนี้ผมก็จะทำการลบออกจากแอปก่อน แล้วก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ไปเข้าแอปใหม่นะกดคำว่า go daily ใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่หน้าโค้ดอั่งเปาก็คือหน้านี้ใหม่นะครับ แล้วก็ไปที่หน้านี่ทุกคนนะเมนูโค้ดอั่งเปาใหม่นะทำสเต็ปตามผมเลย และก็ไปที่ ประวัติการแลกรับเงินนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะดูเหมือนว่าในส่วนนี้ที่ผมเล่นตอนนี้อยู่น่าจะมีคนเล่นเยอะเนาะ ก็เราก็เลื่อนมานะครับข้างล่างทุกคนเนาะล่างสุดเลยนี่ทุกคนเนาะกดถอนเงินตอนนี้ แล้วก็กดยืนยันการแลกรับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะเราก็ทำการถอนเงินไปแล้ว รอประมาณ 1-3 วัน แต่ปกติก็คือเงินเข้ามาไม่เกิน 3 วันนะครับก็ประมาณ 3 นาทีนะ10 นาทีก็มีเหมือนกันเนาะ ต่อไปสเต็ปถัดไปเราก็ไปหาเงินกันต่อนะด้วยการหาเหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญเนาะก็เหรียญนี้นับหาจากไหนหนึ่งเลยคือจากการที่เราใส่รหัสแนะนำหรือรหัสเชิญ 2 จากการที่เรานั้นล็อกอินรายวัน วันนี้ผมได้ทำการล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้รับมาอยู่ที่ 5,000 เหรียญนะครับ และจากการที่เราอ่านภารกิจนะก็คือทำภารกิจจากการที่เรารับรางวัลอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนหนึ่งครั้งนะก็คือจะมีข้อความแจ้งเตือนตรงนี้นะเราก็กดอ่านข่าวไปนะครับ อันนี้ผมก็ จะทำการรับในส่วนของภารกิจนี้อยู่ที่ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญที่ผมจะรับมานับก็กดคำว่า get ไปตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะครับก็ได้รับมาแล้วนะครับผมน่าอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้เราก็ไม่ทันดูเดี๋ยวผมดูวิดีโอตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ หลังจากที่ดูวิดีโอจนจบแล้วก็รับมาอยู่ที่ 4,192 เหรียญด้วยกันนะครับอั่งเปาเมื่อกี้ที่เราถอนไป 25 บาทตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับนี่ทุกคนเนาะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อันนี้ผมได้รับคะแนนฟรีๆเนาะ ตามนี้เลยนะครับผมนะ ต่อมานะครับเราก็หาเหรียญต่อได้เลยนะครับ ด้วยการ ดูวิดีโอ 3 ครั้งนะ การที่เราดูวิดีโอไป 3 ครั้งก็คือเป็นการดูวิดีโอโฆษณาเนาะดูไป 3 ครั้งก็คือ 3 วิดีโอนะครับ เราจะลุ้นรับเหรียญฟรีๆอยู่ที่ 10,000 เหรียญถึง 20,000 เหรียญด้วยการตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือจากการที่เรานั้นอ่านจากข้อความแจ้งเตือนนะ ถ้าสมมติว่าผมกดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ ไปอ่านข่าวนะครับนี่ทุกคนเนาะผมอ่านข่าวนี้นะ แล้วก็จะมีตัวจับเวลานะครับ ให้มันหมุนไปจนครบ1รอบนะครับคุณผู้ชมเนาะแบบนี้นะครับเราก็กดรับรางวัลไปเลยเนาะอันนี้ถือว่าเราอ่านไปแล้ว1ครั้งด้วยกันนะครับผมนะ กดปิดไปเลยแล้วก็ไปอ่านต่อนะครับได้เลยทุกคนเนาะอันนี้นะครับ ก็นับให้มันหมุนไปจนครบ1รอบแบบเมื่อกี้นับมันก็จะกลายเป็นคำว่า นับครั้งที่2นั่นเองทุกคนเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะรอให้มันหมุนไปจนครบ2รอบด้วยกันนับอันนี้มาที่แอดนับก็เป็นของ Lazada เนาะ โอเคแล้วมันใกล้แล้วทุกคนเนาะก็เราอ่านข่าวไปแล้วก็รอให้มันหมุนไปจนครบ1รอบแค่นั้นเองนะครับ นี่ทุกคนนะก็ได้มา2ครั้งนะครับแล้วก็ได้รับเหรียญมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรานั้นทำภารกิจไปแล้วกี่ครั้งนะครับกดย้อนกลับไป กดไปที่หน้าภารกิจนะครับนี่ทุกคนเนาะ2ครั้งแล้วก็เหลืออีก1ครั้งก็เป็น3ครั้งในส่วนของอันนี้เนาะอันนี้อ่านไปแล้ว1ครั้งก็รับเหรียญไปตั้งแต่ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญด้วยกันนะครับกดเก็ตไปก็รับเหรียญต่อเนาะ ส่วนการดูวิดีโอตรงนี้ล่ะก็คือเป็นการดูวิดีโอแบบยาวเนาะแต่อันนี้คือการดูวิดีโอแบบสั้นนะครับก็กดเข้าไปดูวิดีโอแบบสั้นนะถ้าวิดีโอมันเล่นเมื่อไหร่ระบบก็จะทำการจับเวลานะครับนี่ทุกคนเนาะอันนี้มันก็ยังไม่เล่นเนาะอ่านทุกคนมันเล่นแล้วเนาะก็จะมีตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนเนาะแบบนี้เลยทุกคนนะครับผมนะให้มันเล่นแล้วก็มันหมุนไปจนครบ1รอบนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามานะครับผมนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นภารกิจนะครับนี่คือภารกิจของรายวันเนาะและก็ภารกิจทั่วไปนะครับภารกิจนี้สามารถทำเงินได้เยอะก็คือภารกิจของการ ทำเงิน งานทำเงินคือภารกิจนี้คือการโหลดแอปพลิเคชันแต่ช่วงนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันจะเกิดการบั๊กอยู่ก็คือบางคนเล่นไปทำภารกิจจนจบแล้วแต่ไม่ได้รับเหรียญนะครับฉะนั้นก็ให้เรานั้นงดการทำภารกิจนี้ก่อนนะแล้วก็ภารกิจของการเชิญเพื่อนอีกภารกิจหนึ่งที่สามารถที่จะหารายได้ได้เยอะมากที่สุดเนาะและภารกิจการหมุนวงล้อนะครับและภารกิจการอ่านบทความนะก็ประมาณนี้ในส่วนของช่องทางที่เราจะหาเหรียญเอาไว้สะสมในการถอนเงิน200 บาท500 บาทแล้วก็ 1,000 บาทนะครับ วิดีโอนี้นะครับก็มาแจกโค้ดอั่งเปาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถอนเงินไปเงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะถ้าหากว่าคลิปนี้มีคนดูเยอะแล้วก็มีคนสนใจรับอั่งเปาเยอะ ทางแอปเขาก็จะจัดต่อไปแต่ถ้าหากว่าไม่ค่อยมีคนดูเยอะหรือไม่ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจเยอะทางแอปก็จะไม่จัดเนาะฉะนั้นก็ฝากความร่วมมือของเราทุกคนเลยก็คือฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับผมนะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ